เดินทางไปสอบถามข้อมูลกับทางร้านทองครับ ทราบว่าคนร้ายเนี่ยเอาทองไปทั้งหมดรวมๆนะ300 บาททองคำครับ โหลองคูณดูสิตอนนี้ประมาณ 50,000 ใช่ไหมทองประมาณ 50,000 น่ะ คูณ300 บาท15 ล้านน่ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่เป็นภาพที่
พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่เฮือนน้องใบเตยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่น
อืม
กราบทักทายสบายดีเด้
อา กะทักทายสบายดีเนาะ
อสบายดีทางช่องสาวมุกและก็สาวนวลเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็เปิดภาพมานั่งเว้านำกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหยังเด้มื้อนี้เนาะพี่น้อง
ฮะ เอาแล้วสาวนวลเจ้า ตกข่าวแล้วบ่เนาะ
อยู่หยังเด้บัดนี้เนาะเว้าเป็นตาย้านแท้บาด
มื้อนี้เนาะพี่น้อง สิมาเล่า อีกหนึ่งเรื่องเนาะที่ว่าโอ้ไผบ่ฮู้ถือว่าตกข่าวที่สุดเลยเนาะสาวนวลนี่คนหนึ่งสาวนวลนี่เนาะ
ยอมแล้วข้อยจักเว้าหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่ได้ฮู้บ่ว่าเจ้าบ่ถามข้อยว่าเรื่องหยังจังได๋
บ่ อันนั้นแหล้วจังว่าเรื่องหยังเดี๋ยวนี้นะเว้าเป็นตาย้านแท้ข้อยยังเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ โอ้ เอาเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเนาะ
อื ม
ของวันที่20เนาะเมื่อวานนี้เนาะแม่นบ่
โดย
เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเนาะ
แม่น วันนี้ที่21
มีเกิดเหตุโจรปล้นร้านทองหรือว่าร้านคำพี่น้องเนาะ
อ่า
เป็นร้านใหญ่
อยู่ไสอีกบาดนี้
ใน ใจเมืองสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเนาะ
โอ้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เว้าเป็นตาย้านน่ะดีเนาะอันนี้
เจ้าบ่ได้เบิ่งข่าวบ่
มัน บ่ได้เห็นได้สมุกสม้อยจ้อยจัดใด
อ้าวบ่ว่าอีกแล้ว
ข้อยก็คือเบิ่งโทรศัพท์เบิดมื้อมื้อวานนี้นะ
บ่แสดงว่าโทรศัพท์เจ้าไปอัปเดตมาใหม่มาเวอร์ชันใหม่เด้อบ่ทันบ้านทันเมืองพุ่นแล้วแบบนี้เนาะ
เออ โอ้เฟซบุ๊กบ่
แม่นข่าวลงสนั่นเลยพี่น้องเนาะเห็นก็ตกใจ
อื ม
เพราะว่าเป็นร้าน เดี๋ยวขอเอ่ยชื่อขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านทองเด้อพี่น้อง
ด้านนั้นทองใหญ่บ่
ร้าน คำมาลัยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็น้ร้านที่ว่าใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงเนาะ
โอ
หรือว่าทางด้านโซเชียลเฮานะพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นก็
โด่งดังว่าซั่นซะ
แม่นเป็นร้านที่ว่ามีกระแสในโซเชียลนำก็ว่าแม่นหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็คำดีคำงามพี่น้องเอ้ยร้านเพิ่นนี่ก็ถือว่าคำนี่ก็โอ้หลากหลายให้เลือกแบบ
อืม
ถือว่าร้านใหญ่ในสวรรค์นะ
เจ้าเคยเข้าไปอยู่บ่
เค
โอ้
ยอยู่ รอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนั้นเนาะ ก็เคยไปซื้อทองก็ซื้อก็บ่ได้หลายปานใดดอก1สลึง
อ๋อ <chuckles>
บ่พอดีแบบว่าคือร้านเพิ่นนี่สิเป็นร้านที่ว่า มาในแบบเทรนด์ทางกระแสโซเชียลแน่นะแบบว่าแบบ
อืมๆๆ
เฮ็ดคอนเทนต์เนาะแบบว่าคำงามคำอิหยังเนี่ยเราก็คือเว้าแหละเราเห็นเราก็อยากได้หั้นนะพี่น้องเนาะก็พอไปฮอดก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ยคำนะหลาย และพอเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเกิดเหตุโจรปล้นร้านทองร้านคำมาลัยอยู่ ตรงข้ามวงเวียนเนาะอยู่วังคิวรถเมล์หั้นเด้สาวนวลื
อ ม
คิวรถเมล์ไปไทยลาวเราน่ะ
คิวรถเมล์ไทยลาว
แม่น แม่นวงเวียนกวางนั่นเด้
ไสเด้บาดเบิ่ง
เอาทางเข้าตลาดสวรรค์ไซนั่นเด้
โอ้เพิ่นตั้งอยู่หั้นบ่
แม่นเพราะว่าอันเวลาเราขึ้นไปมันสิมีวงเวียนแม่นบ่มันมีวงเวียนแหละข้างทางนี้น่ะมันจะเป็นอัน คิวรถ
อืม
คิวรถทัวร์เนาะ สวรรค์ไปมุกดาหารน่ะนะพี่น้องเนาะเป็นคิวรถ แล้วก็บ่อนข้างคิวรถมันสิมีทางเข้าตลาดสวรรค์ไซแม่นบ่
แม่นๆ
เออๆแล้วบัดนี้มันสิมีอัน ทางแยกไปจั่งซี้เนาะแล้วก็วงเวียนทางกลางเนาะแล้วเราน่ะและร้านเพิ่นน่ะอยู่ข้างนี้เด้
อืม โอ
อ้ยู่ตรงหั้นเลยพี่น้องเนาะ
เนาะข้อยคือไปสวรรค์รู้อยู่แต่ว่าบ่ได้สังเกตแล้วก็บ่เห็นเด้อันสาวมุกเอ้ย
บ่รู้บ่ เออ
คือว่าแหละบ่เคยเข้าร้านทองพี่น้องเอ้ย
<laughs> ข้อยก็เทื่อเดียวนั่นแหละครั้งแรกในชีวิตเนาะที่เข้าไปหั้นก็ได้
<chuckles> อา อืมอือๆๆ
แต่พอมาเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะนั่งกินข้าว
อืม
แล้วมาเบิ่งเลื่อนเฟซเนาะคือว่าหั้นแหละแบบหนึ่งมามันเป็นเรื่องที่ว่าแบบ ร้อนเนาะ เรื่องแบบอันนี้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบ อิหยังเขาเอิ้นว่าเรื่องแบบร้ายแรงเนาะแบบว่า
อืม
โจรปล้นมันก็หลายคู่หลายคนที่ว่าแชร์ลงในโซเชียลเนาะก็พลาดบ่ได้พี่น้องมันก็ขึ้นฟีดขึ้นมาเนาะเข้าไปเบิ่งนี่ก็ป๊าดสาวนวลเอ้ย
อืม ว้ายเว้าแล้วข้อยก็อยากเบิ่งแหล้วสาวมุกเอ้ยเอามาเบิ่งเบิ่งดูหาเนาะ
เอาเลย <laughs> บ่
<chuckles> เว้า
ข้อยก็ป๊าข้อยเห็นให้กลัวแบบ
อ๋อ เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้
สิว่าแบบโจรมืออาชีพเลยนะข้อยเบิ่งครั้งแรกนะเบิ่งจากอันนี้
อื ม เคยเห็นแต่อยู่ในหนังบ่
แบบ แม่นมาแบบเป็นกลุ่มเป็นแบบ
<chuckles> อืม
ฝูงเลยนะพี่น้องสี่คนืเนาะแบบ
อ ม
วางการกันมาอย่างดีเลยแล้วก็ลักทองไปบ่เกิน5นาทีพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาไปเบิด รวมทั้งเบิดน่ะทองน่ะ300บาทเนาะ
ป๊าดโต
ตีเป็นเงินไทยก็10 ปลายล้าน10ปลายล้านบาทพี่น้อง
เนาะ อืม
แล้วก็บัดนี้ทางร้านเพิ่นก็ ตามจับโจรเนาะพี่น้องเนาะมีจำนวนเงิน
อ้าวมีรางวัลให้อีก
หรือว่าไผ แม่น500ล้าน
ป๊าดที่โถฮะ
แต่บ่แม่น500ล้านบาทเด้อ 500 ล้านกีบพี่น้องเอ้ย
ฮ้วย
แม่นอันนี้ค่ะคือแบบรางวัลที่ว่าไผจับโจรหรือว่าแบบตามทันคนร้ายทันเนาะ หรือว่าไผมีเบาะแสก็แล้วแต่นะไผมีเบาะแสเกี่ยวกับแบบโจรหั้นนะพี่น้องเนาะหรือว่า
ป๊าดเนาะถือว่า
แบบได้เบาะแสให้ทางตำรวจเพิ่นก็ให้ได้สาวนวลเอ้ย
500 ล้าน ถ้าว่าตกเป็นเงินบาทนี่มันประมาณเท่าใดเป็นเงินไทยนี่
โอ้ 700,000 750,000ประมาณอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โอ้ยหลายเติบอยู่เดะสาวมุกเอ้ยได้รถวีโก้คันหนึ่งพู้นใดมือสองก็เนาะ <chuckles>
โอ้หลายหั้นแหล้วเนาะ <laughs> โดย ถ้าว่าแบบว่าอันเรามีเบาะแสเนาะแบบเราไปแจ้งเพิ่นแบบให้การแบบว่าถ้าเราได้ข้อมูลหรือว่าอันนี้เบื้องต้นนี่ก็โอ้เพิ่นให้รางวัลอีกเด้สาวนวลเอ้ย
อื ม ฮ้ายสิไปหาไสซะเราบัดนี้เนาะ
10 ล้านพู้นใด ไปตัวนี้เบิ่งบ่เรา
<chuckles> มันสิได้อยู่บ
<laughs> ข้อยจนแฮงเลยได้สุดพอได้เงินค่าน้ำมันรถเนาะ
่เนาะ มันกลัวแล้วสาวมุกค่าน้ำมันรถเนาะ500
ป๊า บ่
ล้านนะพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่โตอัน10ล้านนี่นะบ่ต้องไปเอานะตัวนั้นเราบ่มีโอกาสว่าย้าน
โอ้ตัวใด 10 ล้านบาดนี้
เราได้สิไปก่อน
มีอีก10 ล้านบ่เดี๋ยวนี้
ถ้าว่าเราได้แบบข้อมูลหรือว่าเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายเนาะพี่น้อง
อ๋อ
ถ้าว่าแล้วเราก็ให้ข้อมูลทางเจ้าหน้าที่เพิ่น
อือๆๆๆ
สื่อสารแบบมันจั่งอันนี้หั้นนะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นก็ให้อีก10ล้านพี่น้องเนาะป๊าถือว่ารางวัลนำจับหรือว่าตามนี่ก็ถือว่าหนักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โยเนาะแต่อันนี้เราก็บ่รู้ได้ว่ามันอยู่ไสบ้านใดเนาะอันนี้ก็ยากอยู่ใด
เป็น แม่น กับหนึ่งมาก็ สิว่าจั่งใดอยู่บ้านเรานี่กล้องวงจรน้อยพี่น้องเนาะและบัดนี้ก็โอกาสน้อยเนาะที่ว่าแบบตามคนร้ายได้ยากพี่น้องเนาะแต่ก็ลุ้นไปก็ได้แต่ภาวนาเนาะช่วยเพิ่นหั้นแหละให้เพิ่นตามจับคนร้ายได้ในไวๆนี้เนาะเพราะว่า
แม่น
เบิ่งแล้วค่ะป๊าพี่น้องเป็นตาย้านนะบ่ว่าหลายยายกันห่างพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันเลย
น่ากลัวมากครับคุณผู้ชมครับ เป็นเหตุการณ์นะครับที่คนร้าย แต่งชุดดำมากัน4คนนะครับถือปืนบุกเข้ามาในร้านทองมาลัยโกช็อป อยู่ที่กลางเมืองสวรรณเขตสปป.ลาวครับ มีทั้งปืนสั้นแล้วก็ปืน M16 ด้วยนี่ ลูกค้าคนอื่นๆที่กำลัง เลือกซื้อทองอยู่ในร้านถึงขนาดตกใจเลยครับ คนร้ายถึงขนาดสาดกระสุนแล้วก็ใช้ค้อนปอนทุบกระจกตู้ทองแตกเสียงดังสนั่นเลยแล้วก็เริ่มกวาดทอง ในภาพจะเห็นว่าพนักงานร้านทองพยายามจะกดปิดประตูม้วนลงมาครับมันเป็นประตูอัตโนมัติ ประตูก็กำลังเลื่อนลงมาแล้วแต่คนร้ายก็เอาแผงบันไดเนี่ยไปขวางเอาไว้จนสุดท้ายสามารถมุดออกไปได้ ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง1นาทีครับเนี่ย เร็วมากๆเลยเห็นไหมโอ้โหทำงานกันเป็นทีมด้วย ส่วนคลิปนี้ครับ มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดภายในร้านนะครับมีคนถ่ายเอาไว้ได้คนร้าย รีบวิ่งออกมาขึ้นรถเก๋งสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันนี้ขับออกไปทันที เมื่อวานนี้ตอนบ่ายแก่ๆ ในพื้นที่เมืองสวรรณเขตสปป.ลาวครับอยู่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดมุกดาหารของไทยนั่นแหละ ทีนี้ครับนักข่าวช่อง8ของเรานะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ก็เลยเดินทางไปสอบถามข้อมูลกับทางร้านทองครับทราบว่าคนร้ายเนี่ยเอาทองไปทั้งหมดรวมๆนะ300 บาททองคำครับ โหลองคูณดูสิตอนนี้ประมาณ 50,000 ใช่ไหมทองประมาณ 50,000 น่ะ คูณ300 บาท15 ล้านน่ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่เป็นภาพที่เพจสำนักข่าว CIA ประเทศไทยนำมาเผยแพร่ครับ ทองรูปพรรณนะครับที่ถูกคนร้ายเอาไปมีทั้งสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยทองแต่ละเส้นเส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ คลิปถัดมาครับเป็นวงจรปิดนอกร้านครับกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าคนร้ายมาทั้งหมด4คนแต่มี1คนเนี่ย เหมือนยืนคุมเชิงอยู่หน้าร้านครับ ร้านทองนี้เหมือนน่าจะมีรปภ.ด้วยนะก็คือไอ้คนร้าย1คนที่ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยพยายามเหมือนคุมเชิงนะครับเอาปืน จ่อรปภ.ที่ยืนอยู่ส่วนอีก3คนก็เข้าไปกวาดทองในร้านครับ แล้วรอจนกระทั่งเพื่อนทั้ง3คนออกมาจากร้านเสร็จเรียบร้อยก็พากันขึ้นรถเก๋งขับหนีไป ตอนนี้ครับทางเจ้าของร้านทองญาติพี่น้องรวมไปถึงชาวเน็ตที่สปป.ลาวเนี่ย ช่วยกันแชร์คลิปนี้ครับ ทางร้านทองตั้งรางวัลนำจับเอาไว้บอกว่าใครก็ตามที่แจ้งเบาะแสได้เนี่ย เอาไปเลย500ล้านกีบครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 750,000 ได้ คือเบาะแสที่มีตอนนี้ก็คือคนร้ายใช้รถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเลต แต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่มี
เห็นข่าวแล้วก็เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะแบบมาแบบ ไวอีหลีเนาะไวแบบบ่ตั้งใจ
บ่พอหั้น บ่พอ5 นาทีเนาะ
อ
ข้อยว่าก็ยังดีที่ว่าอั่นเพิ่นบ่แบบบ่ยิงปืนเนาะคันยิงปืนน่ะ
ืม แบบว่าขู่ไว้ซื่อๆตัวน่ะ
แม่นคันยิงปืนน่ะพอแรงพี่น้องเอ้ยเนาะย้านแบบว่ามันแบบ แบบพนักงานหรือว่าไผก็แล้วแต่เนาะที่ว่าอยู่ใน ย้านถูกลูกโดงหั้นนะพี่น้องเนาะก็โอ้ ใครแน่แต่ว่าคนบ่เป็นหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นตาย้านแรงอีหลีเบิ่งคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่เบิ่งนี่ก็แบบ ข้อยว่าให้กว่าละครช่อง7เนาะ
อืม
<laughs> โอ้ข้อยเบิ่งว่านี่ข้อย
ใคร หนังยิงกันบ่
แม่นให้กว่าอั่น
อา
เล่นละครพี่น้องเนาะ
ถือปืนฮวนอยู่หน้าร้านเนาะ
แม่น
โพดโพพี่น้องเอ้ย
ป๊าช่วงเพิ่นมานี่ก็แบบ ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งวางแผนกันคักแน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมาในจำนวน4คนเนาะคนหนึ่งหาคุมคนอยู่นอกคุมการอยู่นอกเบิ่ง เส้นทางอีก3คนก็เข้าไปข้างในอีก2คนน่ะเอาคำหรือว่าเอาทองพี่น้องและอีกคนหนึ่งหา
อืม
คู่เนาะพนักงานคู่ปืนหั้นแหละพี่น้องเนาะพนักงานหรือว่าคนในหั้น แล้วบัดนี้2คนก็กวาดเอาทอง ทองนี่ประมาณทั้งเบิด300บาทพี่น้องเนาะไล่เบิ่งดูสำนวน
300 บาท
300 บาทก็โอ้เดี๋ยวนี้มัน 50,000 กว่าได้พี่น้องเอ้ย
หลายแล้วเนาะ บ่แม่น 53,000 54,000ต่อบาทแล้วบ่
เดี๋ยว แม่นประมาณนั้นคันตีตามมาตายตัวบาทละ50,000นี่ก็ป๊า15ล้านบาทเงินไทยพี่น้องเอ้ย
อืม
จักส่ำใดเนาะ
ข้อยรถอยากได้ สร้อยก็ยังทั้งยากเดี๋ยวนี้ <laughs> แพงแท้แพงว่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม แม่นทองขึ้นพี่น้องเนาะแบบว่าป๊าขึ้นถือว่าแบบครึ่งแสนเลยเนาะต่อบาทหนึ่งเนาะแต่กี้มีแต่30,000
ทองขึ้นแรง
32,000 33,000นิดๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาปีนี้นี่โป๊ทองขึ้นหนักที่สุดเลย ถือว่าคนมาเอานี่ก็ป๊า เบิ่งลักษณะแบบ อิหยังเพิ่นเอิ้นแบบบุคลิก เนาะ ของเพิ่นนี่ก็ถือว่าเบิ่งคนนี่แบบ คือสิชำนาญ ในเรื่องแบบ โจรซะเนาะพี่น้องเนาะจั่งซี้ซะ คือสิชำนาญข้อยเบิ่งนี่เนาะเบิ่งก็คือสิหลายงานแล้วบ่จักเบิ่งนี่เนาะเบิ่งจากสภาพ
ก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
แม่น
อันนี้เจ้าคิดว่าสิสามารถจับได้บ่เจ้าว่า
ข้อยนะ จั่งว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็ภาวนาหั้นแหละเนาะพี่น้องก็อยากให้คนร้ายเนาะ
เออ
เจ้าหน้าที่เพิ่นตามจับ ให้ได้หั้นแหละเนาะเพราะว่าถ้าจับบ่ได้นี่ก็ต่อไปนี่คือแม่นอยู่ยากเลยพี่น้องเนาะทาง ร้านทองเรา
ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ
แม่นมัน ถึงถ้าจับคนร้ายบ่ได้ บ่ว่าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเนาะมันต้องเกิดอีกหั้นนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนหาเกิดเหตุอยู่ร้านคำพอใจก็แต่ว่าอันนั้นหามันบ่ได้มีกลุ่มมีแก๊งแบบนี้เนาะผู้เดียวตอนนั้นเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวนั้นหาจับได้อยู่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่นี่หั้น ก็มาลุ้นนำกันพี่น้องแล้วก็ล่าสุดก็ได้ยินข่าวว่า ทางรถเก๋งสีดำนี่เนาะพี่น้องไปจอด อยู่ในสวนยางในสำนวนเลย
อ้าวสวนยางอยู่แถวใดบาดนี้
สวนยางแถวหนองเต่านะแถวสะหวันนะเขตเฮาคือ้เก่าหั้นแหละพี่น้อง
โอ อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
แบบว่าออกจากตัวเมืองพี่น้องเนาะออกจากตัวเมืองแล้วขี่รถออกมาก็แบบแถวนอกเมืองในหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วไปจอดอยู่สวนยางอาจจะเปลี่ยนรถบ่หรือว่าจั่งใดแล้วก็เห็นเขาเจ้าอันนี้ก็เอากระแสนำ
อื ม
Facebook เนาะแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮาเพิ่นก็โอ้ไปล้อม
ไปหยุดรถบ่ ได้แล้วบ่รถ
รถนะ ข้อยก็บ่มั่นใจเห็นแต่ว่าเอาเจ้าหน้าที่ไปล้อมสวนยางนะ
อืม
อาจจะเปลี่ยนรถบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่าออกจากรถแล้วคนโตนหนีบ่
แม่นๆ
อืม
อาจจะคล้ายว่าเปลี่ยนรถบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะย้านประมาณนี้แหละข้อยเบิ่ง
ป่ะ
คันคือว่าบ่เปลี่ยนรถนี่ตามจับได้ไวเด้อสำนวนเอ้ย
ความคิดข้อยว่ากะบ่รอดถ้าเป็นแบบนั้น
บ่รอดบ่
เพราะว่าข้อมูลหรือว่ารถรางนี่เขาต้องสืบแต่รถเด้ไปหาคนบาด
จั่งหวะคันจับรถได้ก็
อืม
ยังไคเนาะ
แม่นน่าจะบ่รอดข้อยว่าเนาะ
ป๊าพอเห็นแล้วก็ โหดเลยนะพี่น้องเนาะแฮ่งหนักกว่า
เป็นตาย้าน
ตอนสุด2-3ปีขึ้นหลังนี้อีกซ้ำเนาะหนักที่สุดเลยแล้วก็เบิ่ง นักแสดงเราซะพี่น้องเนาะ โจรน่ะให้กลัวแบบ ป๊าเต๊อะ
แต่ฮ้านนั่นน่ะทางฮ้านเจ๊นางเพิ่นเด้ซะเนาะเพิ่นยังจับได้เด้ซะ
จับได้
ข้ามไปไทยยังจับได้เดะ
ข้อยว่าหนึ่งนี่ที่จับได้นี่ เพิ่นข้ามไปไทยเพราะว่าคันบ่ข้ามไปไทยนี่คันอยู่ลาวนี่ก็ยากยากญ้อนหยังยากญ้อนว่าหนึ่งมามันตามบ้านนอกคอกนาเราเนาะส่วนหลายมันก็เขตชนบทหลายแม่นบ่อยู่แถวเขตบ้านนอกคอกนาเรานี่พี่น้องเอ้ยแล้วสองมาก็คือกล้องวงจรเนาะมันบ่คือไทยเด้พี่น้องอาศัยกล้องวงจรแบบว่าตามร้านค้าเนาะหรือว่าร้านใหญ่หรือว่าเรือนคนที่แบบผู้เขาเจ้ามีเงินเนี่ยเขาเจ้าจะติดกล้องวงจรเราก็อาศัยแต่แบบในมุมนั้นหั้นนะพี่น้องมันคือพี่น้องฝั่งไทยเรานี่แบบ
แม่นแม่น แม่น
แป๊บเดียวเนาะ คันสิว่าแล้วก็บ่เกิน2มื้อเนาะพี่น้องเนาะคันลักไปซี้นะจับได้ เพราะว่าหนึ่งก็คือกล้องวงจรเนาะพี่น้องเนาะก็ของเพิ่นก็
แบบว่ามันไปตามทางเรื่อยๆเด้เนาะ
แม่นเพราะว่าแบบมีทุกมุมทุกแจเลยเนาะแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดงานมันก็ไวแต่ว่าทางพี่น้องฝั่งลาวเรานี่โอ้มันต้องใช้ความสามารถอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย
อืม แม่น
แล้วร้านทองเนาะ แต่พี่น้องฝั่งไทยเรานี่เพิ่นสิจ้างตำรวจมาได้เด้สำนวนเลย
อืม
อยู่ทางไทยนี่เจ้าเห็นบ่เวลาเราไปห้างไปหยังเห็นตำรวจทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
งามแม่นบ่
นี่ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อที่อนุญาตที่เอ่ยชื่อเนาะทางเจ้าหน้าที่พี่น้องฝั่งไทยเรา เอ้าเพิ่นจ้างตำรวจผู้ใดมายามน่ะ
โอ
ในร้านท้องน่ะซาข้อยไปดอกคือเห็นนั่นเพิ่นนั่งอันนั้นนั่งเฝ้า
แบบนั้นน่ะถือว่าดีเดะสะมุกเอ้ย
แม่นแต่ว่าอันนี้นั่น
อืม
ข้อยเบิ่งนี่คือสิบ่มีตำรวจพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิจ้างเป็นรปภหั้นนะพี่น้องไว้
อืม
ยามแบบ ตามภาษาบ้านเราหั้นแหละเนาะ
ประมาณคนหนึ่งหรือสองคน
แม่นยามแล้วก็เปิดประตูนั่นนี่แบบ อันนี้หั้นนะแล้วก็ถึงสิมีตำรวจข้อยก็ว่าก็คือสิบ่ทันการคือกันนะแบบเขา
ยามเพิ่นก็มีปืนอยู่บ่ข้อยบ่ได้สังเกตเดะพวกยามนี่มีปืนบ่
บ่มีดอก
บ่มีมีแต่กระบองบ่
มีแต่กระบอง <laughs> กระบองบ่ไหวกระบองเนาะโดย
<laughs> โอ้ยเนาะก็ บ่ได้คือเก่าหั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ข้อยว่าคันมีตำรวจนี่ก็ คือสิบ่แพ้นะ
อืม
บ่แบบว่าเบิ่งโจรนี่มันมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอีหลีหั้นนะพี่น้องมันบ่ได้มาแค่คนสองคนเนาะมันมาทั้งเบิดสี่คนพู้นน่ะบัดนี้แต่ละคนมันก็มีปืนเบิดทุกคนเลยหั้นนะ ก็เบิ่งแล้วก็โอ้ย
เป็นตาย้านเนาะ
เป็นตาย้านหลายพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็จักเอาปืนมาแต่ไสบาดนี้อู้มีครบพู้นพี่น้องเอ้ยเครื่องมือเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น เบิ่งนี่ก็ป๊าให้กว่าละครช่อง7พี่น้องเอ้ย
บึ้มบั่มบึ้มบั่มบ่
เอ้ามาเข้ามาแล้วก็แบบบุบบั่บบุบบั่บเนาะแล้วก็ผู้ถือปืนคล้ายๆว่าปืนใหญ่นั่นน่ะมันสิมีชื่อปืนอยู่พี่น้องแต่ว่าบ้านเราผัดเอิ้นปืนอากาเนาะ
ปืนปากกา
<laughs> ปืนอากายิงบึ้งๆๆๆหั้นเด้แบบว่ามันลั่นเลยน่ะ บัดนี้เพิ่นก็ผู้นั้นก็เป็นคนแบบทุบแก้วกระจกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สองคนก็เอาถ่านทองน่ะเทใส่ถุงยางเนาะหรือว่าเทใส่พกเสื้อหั้นนะพี่น้องเนาะ หลายถ่านเติบอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ถ่านทองที่เพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้มีเด้อถ่านทองอันละบาท2บาทสะนวนไปเอาถ่านทองอันโตใหญ่ๆเนาะเส้น
อืม 10 บาทบ่
5บาท10บาทจั่งซี้นะ
โอ้เนาะ
มันก็โอ้คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ฉลาดพอแล้วเดะ
ข้อยเห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งเนาะ ก็มีแต่ว่าทางเราก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะตามจับได้ไวๆเนาะแล้วก็ขอให้หลายผู้หลายคนก็ได้เบาะแสนี้แล้วก็ช่วยทางร้านเพิ่นหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าจับคนร้ายบ่ได้นี่รับรองว่าหลายปีหรือว่า
อืม โอกาสหน้าต้องมีอีกแน่นอน
โอกาสหน้ามันต้องมีอีกร้านทองเรานี่ก็ต้องโอ้ยลำบากอีกแล้วพี่น้อง
แม่น เกิดแล้วเกิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหั้นล่ะเนาะ
แม่น ถ้าว่าอยู่ใน ใจตลาด สาวนวลเอ้ยถ้าว่าอยู่ในกลางตลาดเจ้าเคยขึ้นบ่ตลาดสวรรค์ไช
เคยขึ้นอยู่
แต่ว่าอยู่ในหั้นมันสิมีแบบชั้นสองเนาะชั้นสองนี่สิเป็นร้านทองหมดเลยพี่น้องเนาะอยู่ไทยอยู่ในตลาดสวรรค์ไชน่ะแต่ว่าอันนั้นหั้น
อืม
เพราะว่าขึ้นไปแล้วจะมีร้านทองหมดอันนั้นมีตำรวจตัวน่ะมีตำรวจยามแต่ว่าอันนี้คือร้านเพิ่นน่ะแบบ
แม่นๆ
เพิ่นเปิดไว้ต่อหน้าทางซี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ ร้านอื่นก็มีอันอยู่แถวหน้าทางคือกันแต่ว่า ก็จะอยู่ทางโซนในตลาดพี่ของเพิ่นน่ะจะอยู่โซนนอกๆของหมู่แหน่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม อะจั่งใดก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเจ้าของร้านทองเด้อเนาะให้จับคนร้ายได้ไวๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ได้ ไวๆเนาะ โดย
เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆ
โดย ก็
ทางสำหรับเราก็เนาะ
ก็ มีแต่ว่าคันว่าเอ่ยผิดเนาะถึงทาง
โดย
บ่ถูกบ่งามก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็ออกมาเล่าหรือว่าให้ FC ได้ฟังเนาะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ป๊าพี่น้องเอ้ยเนาะใจหายคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สงสารผู้ที่เป็นเจ้าของร้านทองเนาะ
แม่นแม่น
ป๊าก็ขอแต่อันให้ขอภาวนาให้เพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะได้จับคนร้ายไวๆเนาะโดยถ้าว่าจับบ่ได้นี่ก็ลำบากอีกเนาะสาวนวล
แม่นแม่น
อ้าวมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็เนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกสาวนวลแล้วก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยสบายด
โด ย โดยเนาะสบายดีโดย
ี